จิตก็ว่าตราบใดที่มนุษย์ยังวิ่งวุ่นสแสวงหาความสุขจากที่อื่นเขาจะไม่พบความสุขที่แท้จริงเลยเมื่อเธอปล่อยวางมองดูโลกเป็นของว่างเปล่าเสียแล้วจิตก็ว่างปลอบปรลมแจ่มใสเบิกบานอยู่ดังน,นี้ไม่ว่าการไหนไหนเวรในโลกนี้ย่อมระง,งับด้วยการไม่มีเวรผู้สมาคมกับคนผ่าน ย่อมเศร้าโศกสิ้นกาลนานผู้สมบูรณ์ด้วยศีลย่อมรุ่งเรืองเหมือนไฟสว่างผู้มีสติย่อมได้รับความสุขมีความเจริญทุกเมื่อสังขารทั้งหลายมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดาจงพิจารณาถึงความไม่เที่ยงแท้ของสังขารทั้งหลายตามความเป็นจริงเถิดน้ำตาของสัตว์ที่ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสารนี้ มีมากเหลือขนาดกระดูกที่เขาทอดทิ้งทับถมปัฐพีจนไม่มีช่องว่างบนพื้นแผ่นดินนี้เป็นที่น่าสังเวชสลดจิตยิ่งนักบุคคลเมื่อยังติดอยู่ในรูปรสกลิ่นเสียงและผฐทพะเขาเหล่านั้นย่อมจะพ้นจากโลกมิได้เลยสรรพสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ตั้งอยู่เป็นธรรมดาและดับไปเป็นธรรมดาทุกเท่านั้นที่เกิดทุกเท่านั้นที่ดับไปนอกจากทุกไม่มีอะไรเกิดนอกจากทุกไม่มีอะไรดับไม่ใช่สตรีไม่ใช่บุรุษไม่ใช่เราไม่ใช่เขาอ,อาวิชชาและตัณหายังคนให้เกิดจิตของเขา ย่อมวิ่งพลานเวียนไหวไปยังสงสารเมื่อขันทั้งหลายยังบังเกิดมีอยู่การสมมุติว่าสั์ก็ยังมีอยู่ความจริงแล้วกองสังขารเหล่านี้ย่อมไม่ได้นามว่าสัตว์มีแต่ทุกเท่านั้นที่เกิดขึ้นมีแต่ทุกเท่านั้นที่ตั้งอยู่และมีแต่ทุกเท่านั้นที่เสื่อมสิ้นไปนอกจากทุกไม่มีอะไรเกิด นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับการส่งจิตออกไปภายนอกเพ่งโทษผู้อื่นนั้นคือเหตุและมีทุกข์เป็นผลการพิจรารณาตนเองคือจิตดูจิตของตนเป็นมักมีนิโรธคือการดับทุกข์เป็นผลสรรพสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดา ดาบที่เธอเคยถืออยู่มาบัดนี้เธอวางลงแล้วอกุศลกรรมเหล่าใดที่มีมาเมื่อหวนระลึกถ,ถึงย่อมทำให้จิตนี้เศร้าหมองกุศลกรรมเหล่าใดที่มีมาเมื่อหวนระลึกถ,ถึงย่อมทำให้จิตนี้แจ่มใสเบิกบานเธอจงมันบําเพ็ญกุศลรักษาศีล รักษาใจให้แจ่มใสเบิกบานอยู่ทุกขณะเถิดอำนาจและความสุขสำราญในพรหมโลกนี้ยาวนานนักทำให้เกิดความหลงผิดว่าสรรพสิ่งทั้งหลายนั้นเที่ยงแท้แน่นอนความจริงแล้วสรรพสิ่งทั้งหลายนั้นมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดาสรรพสิ่งทั้งหลาย ล้วนเป็นไปตามอำนาจแห่งเหตุปัจจัยมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นทายาทมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยมีกรรมเป็นของของตนทำกรรมอันใดไว้ดีหรือชั่วก็าตามต้องได้รับผลของกรรมนั้นสังขารทั้งหลายมีความไม่เที่ยงเป็นธรรมดา มีเกิดขึ้นก็ต้องมีดับไปในที่สุดปรินิพานเป็นที่สุดแห่งสุดจะหาสิ่งอื่นใดมาเสมอเหมือนมิได้ผู้มีปัญญาพึงพยายามยกจิตขึ้นจากอะไรคือกามคุณลักบ,บ่วงแห่งมารเสียใช้สติเป็นขอเหนี่ยวรั้งสามารถทำตนของตนไว้ในอำนาจได้ สามารถชนะตนเองได้จิตนี้ผุดผงแต่ต้องเศร้าหมองด้วยอุปกิเลสที่จอมาปุถุชนผู้ไม่ได้สดับย่อมไม่รู้ข้อนั้นตามเป็นจริงผู้ไม่ได้เรียนรู้ย่อมไม่มีการอบรมจริตส่วนอริยสาวกผู้ที่ได้ฝึกฝนปฏิบัติด,ดีแล้วย่อมทราบข,ข้อนั้นตามเป็นจริง อริยะสาวกผู้ได้สดบย่อมมีการอบรมจิตเราไม่เล็งเห็นธรรมะอื่นแม้สักอย่างที่เปลี่ยนแปลงได้เร็วเหมือนจิตท่านจงกำหนดจิตระลึกถึงคุณของพระอรหันตสตัสม,มาสัมพุทธเจ้าคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ศีลอันดีงามของตนทานที่ท่านสละแล้วและเทวดาที่แตกต่างก,กันในทาน ศีลและการปฏิบัติภาวนาเมื่อท่านกำหนดจิตระลึกถึงอยู่ดังนี้หรืออย่างใดอย่างหนึ่งในคราวนั้นจิตของท่านย่อมไม่มีราคะโทสะโมหะครอบงำย่อมเป็นจิตตรงโดยการระลึกถึงอยู่ย่อมได้ความเข้าใจในอัตถธรรมได้ความปราโมทอันประกอบกับธรรมได้ความปราโมทแล้วปิติก็เกิด ปิติเกิดแล้วกายก็สงบกายสงบแล้วก็ได้ความสุขได้ความสุขแล้วจิตก็ตั้งมั่นอันนี้แหละเรียกว่าพูดถึงความสงบถึงความไม่มีทุกข์ถึงกระแสธรรม